ราศีมีนฮะดาวศุกร์ย้ายมีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับมาเลยนะครับ28พฤศจิกาถึงวันที่22ธันวานะฮะก็เกือบขวบเดือนนะครับข้อแรกครับมันมีโอกาสได้โชคฟลุกๆหรือว่าเงินฟลุกๆหรือทรัพย์สินฟลุกๆนะฮะ หรือบางทีเรียกว่าได้ของที่เราไม่คิดว่าจะได้ เขาว่าของหรือสิ่งของมันเป็นได้ทั้งเงินทองนะฮะ หรือเป็น ของต่างๆที่คนมอบให้นะครับแต่มันมีเข้ามาแน่ๆครับในเรื่องนี้นะฮะ แต่จะมากน้อยนี่อยู่ที่ วาสนาที่แตกต่างกันนะคือแต่ละคนเป็นราศีมีนเหมือนกันแต่ดวงชะตาในรายละเอียดวันเดือนปีเกิดมันแตกต่างกันฉะนั้นปริมาณที่จะได้มันก็แตกต่างกันนะครับแต่อย่างน้อยมันมีคำว่าได้ ของพิเศษนะครับเกิดขึ้น ของขวัญของรางวัลของพิเศษมีคนมอบให้มีคนพาไปเที่ยวพาไปทานอะไรเงี้ยคือมันเป็น ความสุขเป็นระยะนะครับโอเคนะข้อต่อมาครับ ใครที่ กำลังเคลียร์เรื่องมรดกนะฮะ หรือสิทธิ์เก่านะฮะพวกสิทธิ์ในการครอบครองหรือว่า เรื่องของปัญหาลิ้นที่มันคาราคาซังแล้วเราก็ต้องไปจัดการนะฮะโอเคเนี่ยมันจะ control ได้มันจัดการได้นะฮะ หรือบางที อะไรที่แบบค้างคามานาน ใครที่แบบรับปากอะไรเราไว้ตั้งนานแล้วนะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องเงินเก่าที่ เคยทำแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ตกเบิกหรือว่าไปทวงตังอะไรเงี้ยคือมันจะเป็น รายรับที่ควรจะได้มานานแล้วแล้วมันห่างหายไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับช่วงนี้ยังตามงานตามเงิน หรือตามเรื่องจะมีบทสรุปหรืออย่างน้อยมีความคืบหน้าความก้าวหน้าได้ไวกว่าปกตินะครับโอเคครับ ข้อต่อมาครับ ใครที่ทำมาค้าขายนะฮะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ หรือมีออเดอร์มีรายรับที่คาดไม่ถึงนะอย่างน้อยครับมันมีดวงที่ได้ เงินที่เราไม่ได้คาดการไว้เหมือนกับอยู่ๆมีออเดอร์ใครสั่งของโอ้โหเราได้ ออเดอร์ที่แบบชื่นใจข้อแรกนะฮะหรือข้อที่2ลูกค้าเก่าๆกลับมานะฮะหรือข้อที่3ใครที่ไม่ได้ค้าขาย ก็มีโอกาส ได้ ของที่มีคนมอบให้นะฮะทั้งบางที เราอาจจะทำงานแล้วก็ได้ตังค์หรือมีคนทาบทามให้เราช่วยเหลืองานแล้วเราก็ได้ตังค์หรือว่าช่วงนี้กำลังขวนขวายหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะฮะ บางคนกำลังหาเงินนะครับเงินกำลังจะช็อต หาเงินจะหาได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยสุดท้ายหาได้นะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องเป็นข่าวดีนะฮะเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะฮะพอจะคาดหวังได้อยู่นะครับ ข้อต่อมาครับ เรื่องที่หนักใจ เรื่องที่ค้างคา เรื่องที่อึดอัดใจนะครับที่มันคาราคาซังมานานนะฮะมันจะมีบทสรุปหรือว่า เหมือนได้ปลดล็อก ปัญหาหรือความทุกข์ความกังวลของชีวิต บางเรื่อง ไปได้เป็นระยะระยะก็แสดงว่ามันน่าจะปลดล็อกอะไรมากกว่า1หรือ2อย่างถูกไหมฮะ แต่ละคนมีปัญหาแตกต่างกัน บางคนเป็นเรื่องเงินบางคนเป็นเรื่องงานบางคนเรื่องของความรักหรือครอบครัวบางคนจะเป็นเรื่องของ หนี้สินนะฮะมันจะมีทางแก้ทางออก อาจจะทางแก้ทางออกเบื้องต้นหรือว่าทางแก้ทางออกแบบ เบ็ดเสร็จองค์รวมในแต่ละเรื่องก็ได้นะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าปัญหาบางอย่างหรือปัญหาบางสิ่ง มันจะมีทางออกของมันในช่วงนี้เป็นระยะระยะ หรือหลายๆเรื่องพอจะมีตัวช่วยนะครับฉะนั้นความทุกข์กังวล มันก็ค่อยๆคลี่คลายฉะนั้นช่วงนี้เผื่อเพื่อนๆจำเป็นหรือกำลังพยายามในการแก้ปัญหา ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวสามารถจะแก้แล้วก็จัดการได้ในท้ายที่สุดนะฮะข้อต่อมาครับเพื่อนครับ เรื่องหนักใจนะฮะอันนี้ผมนึกถึงอย่างว่าบางทีนะ ปัญหาคนอื่นนะฮะมาเล่ามาระบายให้เราฟังนะครับ แล้วเราก็อยากจะช่วยแต่ช่วงที่ผ่านมาจะช่วยยากหน่อยแต่ตอนนี้สามารถพอจะช่วยได้นะเผื่อมีความตั้งใจ อยากจะช่วยอะไร หรือใครมาขอให้เราช่วยเหลือบางทีจะเป็นคนในครอบครัว บางทีเป็นคนที่เราอยากช่วยอยู่แล้วนะฮะ ช่วงนี้ คนนั้นก็มา ก็เราก็ช่วยได้นะฮะก็ให้สบายใจที่เราก็สามารถช่วยได้ข้อต่อมาครับ คราวนี้อันนี้เด่นนะฮะ ฝีมือเราดีขึ้นความมั่นใจเราดีขึ้นนะฮะความศรัทธาแล้วก็แรงบันดาลใจ ในการทำงานในการหาตังค์นะครับในการแก้ปัญหา ในการ หาโอกาสอะไรเงี้ยมันเด่นขึ้นนะฮะเราเหมือนกับเรามีแสงสว่างแห่งความหวังนะครับ คือเราจะมีไอเดียหรือโปรเจกต์อะไรแล้ว คิดไปคิดมามันไปต่อได้นี่ หรือว่าปัญหากำลังแก้อยู่ แก้ไปแก้มาเอาโอเคพอจะเห็นช่องทางหรือแสงสว่างว่ามันจะแก้เสร็จละ คือมันจะมีทั้งความหวัง แล้วก็ความจริง ที่ปรากฏนะครับในช่วงจากนี้เป็น1เดือนว่า อุปสรรคเดี๋ยวมีโอกาสได้เริ่มคลี่คลายมันไม่ง่ายนะมันลำบากนะฮะมันไม่สบาย แต่ว่าเราจะแก้ได้เผื่อเพื่อนมี ความทุกข์วิตกกังวลหรือความอึดอัดใจบางอย่างนะฮะ และอยากจะเคลียร์หรืออยากจะจัดการโอเคสำเร็จ แล้วก็เรามีแรงบันดาลใจอยากทำอะไรใหม่ๆนะครับอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษ มันก็จะมีความคืบหน้านะครับในการทำนะฮะ ข้อต่อมาครับ มันมีเข็มทิศใหม่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเจอ ไอเดียที่อยากทำอะไรตัวเพื่อตัวเองเป็นพิเศษ หรือเพื่อครอบครัวเป็นพิเศษ แสดงว่ามุมดาวมันพอจะ มีความคิดนะอยากให้ครอบครัวเราเป็นยังไง หรือจากนี้ไป1เดือนช่วงเดือนหน้านี้นะครับ เราจะพาครอบครัวไปไหนหรือมีไอเดียอยากจะเปิดบริษัทหรือเปิดร้าน หรือจะปักตะกร้าหรือจะคือมันจะเป็นการหา โอกาสใหม่ๆนะฮะและสามารถจะ ค่อยๆคิดค่อยๆหาค่อยๆแก้แล้วก็สำเร็จด้วยนะครับบางทีเพื่อนๆอาจจะ อยากไปลงเรียนคอร์สพิเศษเพื่อนๆอาจจะการศึกษาความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะฮะนี่ครับสิ่งเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ เราทำนะครับข้อต่อมาครับ มุมดาวมันเด่นเรื่องของผู้ใหญ่นะฮะผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือกลับมาช่วยเหลือใครที่ เราอยากให้ท่านช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องเงินหรือเรามีปัญหาอะไรต้องแก้ทุกทีเราจะสู้ด้วยตัวคนเดียวนะจริงๆราศีนี้เป็นราศีที่ไม่ได้เอ่ยปากไม่ค่อยชอบเอ่ยปากขอให้คอยช่วยเหลือ แต่อย่างนี้นะครับมันจะมี ช่องทางนะฮะในการ ที่จะมีคนเข้ามาช่วยบางทีจะเจอผู้ใหญ่เก่งๆหรือคนมีฝีมือนะฮะ ชี้ทางสว่างให้เรานะฮะ ไปปรึกษาหารืออะไรกับใครที่เรารักเคารพและศรัทธา ท่านสามารถช่วยชี้เป้า หรือชี้นำ หรือชี้แนะให้ปัญหาที่มันคาราคาซังมันจบลงนะฮะ เหมือนเรามีครูมี mentor นะฮะในการที่จะ เป็นที่ปรึกษานะฮะคอยช่วยเหลือหรือคอยแนะนำนะฮะคงไม่ใช่แบบโอ้โห มาช่วยเราทุกเรื่องหรอกไม่ครับบางทีเราต้องการคนช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวเราได้รู้จักเดี๋ยวเราได้ มีคนคนนั้นนะฮะมาชั่วคราวมาช่วยในแป๊บๆเอาก็ไปแล้วคนใหม่ก็มาแสดงว่าไม่ได้เหมือนมีใครมาช่วยเราทุกเรื่องถาวรนะฮะแต่ถ้าเราจำเป็นต้องหาคนช่วยแต่ละเรื่องมันก็จะมีคนเหล่านั้นเข้ามา โอเคนะครับ หรือไปอาจจะ ไปฟังคลิปไปเจอแรงบันดาลใจอะไรก็ตามนะฮะแล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้ได้นะฮะ ข้อต่อมาครับนึกถึงว่า จริงๆนะมันหมายถึง นิสัยเก่านะฮะหรือความคิดเก่านะฮะ บางที นิสัยอะไรที่ทำให้เราติดแงก ต่อ ทางเดินในอนาคตนะฮะ บางเรื่องเราจะหลุดออกไปนะครับ ความกลัว ที่มันฝังอยู่ในใจเราจะเริ่มดีไหมเราจะเริ่มได้หรือเปล่า โดยทั่วไปถ้าเริ่มมันยากนะอะไรเงี้ยคือเนี่ยครับความคิดที่มันติดลบนะครับมันจะ หายไปพอสมควรในช่วงนี้แล้วมีความคิดอยากทำอะไรใหม่ๆแล้วก็สามารถทำและทำได้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเพื่อนมีความคิดอะไรใหม่ๆแล้ว มีความคิดอย่างนึงล้างเราไว้นะฮะสลัดเราจะสลัดออกด้วยนะฮะ เราจะ ไม่ได้ให้คุณค่าต่อ ความคิดที่ ล็อกเรามานานนะครับแสดงว่าโอกาสใหม่ๆมามันมีโอกาสขยับนะฮะแล้วข้อสุดท้ายเราโตขึ้นนะครับมันจะมี คนช่วยเหลือหรือเราสามารถช่วยเหลือใครแล้วเราสามารถจะก้าวข้ามอุปสรรคได้ไวขึ้นนะครับผมเลยดูว่าจากนี้เป็น1 เดือนนะฮะเพื่อนๆครับถ้ามีปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังคาใจหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบทำให้เราหนักอกหนักใจ ไอ้เรื่องเหล่านั้นแหละนะเราจะมีวิธีที่จะก้าวข้ามมันไปได้นะฮะบางเรื่องอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่บางเรื่องรู้สึกกลัวกลัวกล้าแต่เดี๋ยวมันจะมีความกล้ามากกว่ากลัวและสามารถจะเคลียร์แก้จากการลงมือตัดสินใจ ในช่วงขวบเดือนอย่างนี้ได้หลายเรื่องอยู่นะฮะก็ถือว่าดาวมันเด่นขึ้นนะฮะช่วงนี้ก็สุขครับเป็นกำลังใจนะครับ28 พฤศจิกาถึงที่22 ธันวาคมครับ ดาวมาดีขึ้นนะฮะโชคดีครับสวัสดีครับ